สวัสดีค่ะนักเรียน เรามา เข้าสู่เรื่องของการสร้างทางเรขาคณิตอีก นะคะ โดยใช้วงเวียนยังอยู่ในเรื่องของการใช้วงเวียนนะคะ เรื่องนี้เป็นการสร้างเส้นตั้งฉากนะคะ การสร้างเส้นตั้งฉาก มี2ลักษณะ นะคะ อันแรกคือการสร้างเส้นตั้งฉากที่จุดจุดหนึ่งบนเส้นตรงที่กำหนดให้ นะคะ ตัวอย่างมาดูตัวอย่างเลยนะลูก จงสร้างส่วนของเส้นตรง AO ให้ตั้งฉากกับ เส้นตรง PS สัญลักษณ์นี้เป็นสัญลักษณ์ของการตั้งฉากนะคะสัญลักษณ์ของคำว่าตั้งฉากนะลูกอันนี้นะคะงั้นเวลาอ่านต้องอ่านให้ถูกต้องด้วย เห็นสัญลักษณ์นี้ต้องรู้เลยว่าอ๋อเส้นตั้งฉากนะคะ สัญลักษณ์นี้อะไรคะ ส่วนของเส้นตรงเห็นไหมส่วนของเส้นตรง AO สัญลักษณ์นี้นะลูก มีหัวลูกศรสองข้าง เส้นตรงโอเคงั้นเรามีเส้นตรง PS แล้วเห็นไหมคะ มีเส้นตรง PS แล้วนะคะ แล้วก็มีจุดจุดหนึ่งบนเส้นตรงเห็นไหมคะมีจุดอะไรลูกมีจุด O อยู่นะคะ เราจะสร้างเส้นตั้งฉาก บน เส้นตรงนะคะโดยใช้วงเวียนด้วยนะคะโดยใช้วงเวียนนะ เริ่มเลยนะคะจุดนี้จะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่บนเส้นตรงนะอาจจะมาทางนี้หรืออาจจะมาอยู่ตรงนี้ก็แล้วแต่อยู่ตรงไหนก็ช่างนะคะวิธีการเดียวกันนะคะ นักเรียนก็ไปนำวงเวียนมานะคะนำวงเวียนมา กลางวงเวียนรัศมี พอสมควรลูก รัศมีพอสมควรนะคะรัศมีพอสมควรคำว่าพอสมควรทำไมคะ ให้มันทำไม ให้มันหมุนได้สะดวกนะคะ ไม่ใช่กลาง แคบซะจนหมุนยาก หรือไม่ก็กลางซะมากเกินเหตุเกินการอย่างนั้นนะคะ ตรงนี้ พอได้อย่างนี้แล้วนะคะกลางรัศมีพอสมควรนะลูก ใช้จุด O เป็นจุดศูนย์กลางเห็นไหมคะ คำว่าจุดศูนย์กลางทำไมเลยลูก เอาไอ้เหล็กแหลมๆเนาะวางไว้ที่จุดศูนย์กลางเลย วางไว้ที่จุดที่เราต้อง ให้มันเป็นจุดศูนย์กลางนะคะในที่นี้เราให้จุด O จุดศูนย์กลางนะคะ ต่อจากนั้นนักเรียนก็เขียนส่วนโค้ง เขียนส่วนโค้งตัดแขนสองข้างนี่ ตัดแขนสองข้างเลยทำไมบอกแขนสองข้าง ทำไมบอกแขนสองข้างทราบไหม ก็เพราะอะไรลูก เมื่อ O เป็นจุดศูนย์กลางอยู่บนเส้นแล้วมันก็เหมือนมุมอะไรลูก เหมือนมุมตรงใช่ไหม เหมือนมุมตรงเลยนะ มุมตรงแล้วก็ทำไมลูก แบ่งครึ่งมุม โอเคไหม แบ่งครึ่งมุมเนาะ ต่อจากนั้นทำไงคะ เมื่อได้จุดตัดแล้วเห็นไหมจุดตัดทั้งสอง จุดตัดบนแขนเนี่ยจุดนี้กับจุดนี้นะลูกนะ สองจุดนี้ ใช้สองจุดนี้เป็นจุดศูนย์กลางลูก ใช้สองจุดนี้เป็นจุดศูนย์กลาง พอบอกเป็นจุดศูนย์กลางปุ๊บทำไงเลยลูก เอาวงเวียนมาเลย เอาวงเวียนมาวางเลยปุ๊บนะ วงเวียนนี้กางออกไปอีกได้นะคะกางออกไปเลย ปึ๊บ วางที่จุดตัดนะลูก ต่อจากนั้นนักเรียนก็เขียนส่วนโค้งเลยลูกฟืบนะ รัศมีเท่ากัน ยกวงเวียนมาใช้จุดตัดอีกข้างหนึ่งเป็นจุดศูนย์กลางบ้าง นะ แล้วก็เขียนส่วนโค้งตัดกัน ชึบนี่ตัดแล้วนะหนูตัดยังลูกหนูตัดยังคะ อ้าว ปึ๊บยกไป เดี๋ยวครูเอาวงเวียนไปเก็บก่อน ต่อจากนั้นก็ทำไมลูก ลากเส้นเลยนะลากเส้นเลยนะคะเส้นไปไหนนี่เส้นมา ลากเลยลูกจากจุดตัดข้างบนเดี๋ยวครูเปลี่ยนสี เส้นหน่อยสิ โอเคนะ ลากชืบมาที่จุดโอ ได้ไหมได้ไหม ได้แล้วนี่เห็นไหมคะ งั้น จุดที่ตัดข้างบนมันคือจุดอะไรนั่นเองจุด A ใช่ไหมเอา A ไปใส่ไว้ใส่ตรงไหนดีเอาใส่ไว้ตรงนี้ ข้างบนก็ได้ตรงไหนก็ได้ใส่ไว้เอาครูใส่ตรงนี้นะ มันไป อึ๊บ เราก็จะได้แล้วนะจะได้แล้วว่า ส่วนของเส้นตรง AO เนี่ย AO เนี่ยนะ ตั้งฉาก กับเส้นตรง PS นะ ตามที่โจทย์ต้องการแล้วนะคะลูก ยกไป อ้าวครูก็เขียนแล้ว ปึ๊บ เนี่ยเห็นไหมนี่สัญลักษณ์ตั้งฉากเสร็จแล้วลูก นี่ไม่ยากเนาะอันนี้คือการสร้างอะไรลูกเส้นตั้งฉากที่จุดจุดหนึ่ง บนเส้นตรงที่กำหนดให้เห็นไหมคะ ได้แล้วเส้นตั้งฉากนะคะ โอเคไหม ตั้งฉากใส่ เส้นฉากตรงมุมก็ได้ลูกใส่ตรงเส้นฉากตรงมุมด้วยก็ได้นะลูกนะ ใส่เลยปึ๊บ เส้น จะเห็นว่าสัญลักษณ์มุมฉากเราจะใช้ ฉาก ปึ๊บ นี่นะได้มุมฉากโอเคไหมคะ ลองทำดูนะหนูลองทำดูบ้างค่ะสวัสดีลูก